ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยตรงนู้นเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
มือผี นั่นไง นั่นไงไปแล้ว แอน แฮน
โอ้แม่ นี่
ไหนไหนอุ้ยอีกาอีกาดำอีกาดำ โอ้โห
ตัวใหญ่นะทุกคน
อ้าวกาม
ไปแล้วนู่นนู่นนู่นโอ้มันร้องดังกากาเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว บิน
โอ้ไปเร็วแล้ว
กามอยู่นี่เองค่ะแม่
ใช่กามันอยู่ตรงต้นไม้นี่เอง
กาต้มน้ำ
กาต้มน้ำ นี่น้องภพจะขี่รถละแฮนนั่นนั่นนั่นชอบ ระวังลูกแม่กลัวกิ้ง กลุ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 ก กลัวกลิ้งลูก โอ้ โอ้ อ่ะ อ่ะ โอ้โหโอ้โห น้องภพกำลังทรงตัวบนกระดานไม้ ฝึกการทรงตัวใช่ไหมลูก
กลัว
อย่ากลัว
กลัวรถ
ฮะ น้องภพ พี่ธัญญา ได้ยินเสียงอะไรกันไหม เฮ้ย
เสียงเหมือนลำโพง
น้องภพ
เสียงลำโพง
ลำโพงอีกแล้วเหรอ
ลำโพง
ลำโพงก็มันเป็นไปไม่ได้แล้วตัวไหนอะ
เป็นเสียงเหมือน ไซ
Siren Head
เรนเฮดเลยอะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
Siren Head
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราต้อง
เดี๋ยวทำตัวเล็กๆก่อน
ทำตัวเล็กๆก่อนทำตัวเล็กๆก่อนตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวนะแอบใต้นี้ก่อน โอ้ นู่นนู่นนู่น เฮ้ยป๊าป๊ามันอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ
อะไร
เฮ้ย
โอ้โห
มันยิงมาที่นี้แล้วอะ
เฮ้ยไซเรนเฮดมันยิงอะไรได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
มันยิงมาน้องภพ เราต้องวิ่งหนีกันอีกแล้วเนี่ยหลบกันก่อน แอบต้นนี้ก่อนแอบต้นนี้ เดี๋ยวนะเราต้องแอบตรงนี้ก่อนนะ นี่มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยป๊าป๊า
ทำอะไร
แต่มันอยู่ไกลเรานะ
โอ้
โอ้แต่มันยิงมาถึงนี่เลยอะ
ไงอะ ไงดี เฮ้ยไม้เขา
ไม้ตุ้มนึงแล้วอะ โอ้ย ไซเรนเฮด ตัวมันเริ่มเลยอะ ดีนะมันอยู่ไกลอะลูกมันเหมือนมันยิงไปทั่วเลยเนี่ย
ใช่
ต้นไม้ทีนะ
ดูสิ มีไหม แล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอลูกใช่ใช่มันไปแล้วลูกอุ้ยออกมาได้แล้ว พี่ธัญญาออกมาได้แล้วลูก อุ้ยมันเดินไปแล้วแม่เห็นมันเดินไปทางนู้นไปแล้วล่ะลูก มันมาแล้วมันก็มายิงแล้วมันก็ไป อุ้ยดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ยมันยังไม่ทันเห็นเราเฮ้ยใครตด ป๊าป๊าตด ดีนะเนี่ยมันยังไม่ทันเห็นเราโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวน้องภพจะไม่ได้เล่นอะเล่นต่อได้แล้วลูกเมื่อกี้ไซเรนเฮดไปแล้ว
มันจะมาอีกตัวหรือเปล่า
ไม่รู้สิถ้ามันมามันจะมีเสียงลูกถ้าเราได้ยินเสียงนะเราก็ต้องรีบหลบเลย
เสียงลำโพง
มาด ตดแล้วนั่นน่ะเสียงนั้นน่ะ เล่นต่อเล่นต่อโอ้โหน้องภพอยากเดินนะคะ
เลยลูก
น้องภพอยากเดินโหเมื่อกี้กำลังเดินอยู่ดีๆต้องวิ่งหลบไซเรนเฮดเลย
ไม่มีอะไรก็ใช้นิ้วไปก่อนเลย โอ้โหน่าจะ ป้องกันได้ดีหน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องภพก็ยังอยู่ที่ลานกระซิบจันทร์นะคะ น้องภพจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นตรงไหนลูก อันนี้คืออะไร ขอนไม้ เนี่ยใช่ โอ้โห นางนายขี่เลยแฮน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 ขอนไม้รถใช่ไหม มันเป็นรถใช่ไหมแฮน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 ระวังระวังเสี้ยนนะลูก อย่าเอามือไปถูลูกว่าเสี้ยนตำมือ พี่ธัญญาซ้อน โอ้โห <laughs> เอ้นี่รถหรือเรือเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราลองเดินนี่ทดสอบการทรงตัว อุ้ยมันกระโดกกระเดกอ่ะ อุ้ย อันนั้นไม่กระโดกลูก อันนั้นจะกระโดกไหมกลัวไหมอ่ะแบบแม่ช่วยจับอ่ะ โอ้โหรถขอนไม้ ค่อยๆนะลูก เดี๋ยวน้องภพจะล้ม กลัวน้องภพล้มลูก ฮะ น้องภพเห็นตัวอะไรเหรอ น้องภพเห็นอะไรลูก เฮ้ยตกใจอะไรลูก ไหน เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย น้องภพมันตัวอะไรน่ะ เฮ้ย มันมีตัวอะไรมาบุกเต๊นท์น่ะ เดี๋ยวเราวิ่งหนีกันดีกว่าลูก ไปหลบต้นไม้ตรงนู้นเร็ว ค่อยๆค่อยๆลูก เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวหกล้ม ไปไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอาวิ่งหนีอะไรกันนะวะมานี่ก่อน มานี่ก่อน ไปตามมันกันหน่อยดีกว่าวิ่งหนีอะไรกันวะเนี่ย มานี่ก่อนมานี่ก่อน
หุย หุย ดูอีกทีสิมันยังตามมาไหมนะ ยังตามมาไหม เฮ้ย เฮ้ยมันยังตามมาอยู่เลยอะเดี๋ยวเราไปหลบตรงนี้ดีกว่าลูก อุ้ยตัวอะไรอะ มันเหมือนตัวสีเหลืองๆอะ เฮ้ย เสือเหรอเหมือนเสือเลยเนาะลูกเนาะ โอ้ใช่เลยอะ
หนีอะไรกันวะเนี่ยโห แล้วก็วิ่งตามแล้วก็เหนื่อยเนี่ย อ๋อ เออใส่หน้ากากอยู่นี่หว่า เฮ้ย โอ้ เฮ้ย นี่ก่อน
มันมาแล้วเหรอไหนไหน เอ้าเดี๋ยว เฮ้ย มันนั่นมันป๊าป๊านี่ เฮ้ยป๊าป๊ามานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว ตัวอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ป๊าป๊าตัวเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ตัวเหลืองๆอ่ะไปเร็วเร็ววิ่งหนีก่อนตัวอะไรมาข้างหลังเมื่อกี้ไปที่ tent อ่ะป๊าป๊ามันมีตัวอะไรมาข้างหลังอ่ะนี่ ตัวนี้เหรอ นี่ ตัวอะไรก็ไม่รู้สิ มันวิ่งตามเรามาด้วยหน้าเหมือนเสือเลยนะ
น้ำมันเสือ
สีเหลืองๆอ่ะโอ้ เออแล้วมันมีแผงคอเหมือนแผงคอสีส้มๆเลย อุ้ยมันเหมือนสิงโตเหมือนเสือเลยอ่ะใช่ไหมน้องภพใช่ไหมเหมือนสิงโตโอ้สิงโตแบบเชิดได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกที่ทุกที่เลยใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยอย่างนั้นเลยอ่ะ เมื่อกี้เราวิ่งหนีมาป๊าป๊าดีนะป๊าป๊ามาพอดีอ่ะมันอยู่ตรง tent นะพอดีเลยนี่เราก็เลยชวนป๊าป๊ามาแอบด้วยกันเนี่ยไม่งั้นนะเราอาจจะโดนมันกัดก็ได้
แล้วมันทำอะไรอยู่เมื่อกี้เสือ
เมื่อกี้มันนั่งอยู่แล้วมันก็วิ่งตามแล้วพอเราวิ่งหนีปุ๊บมันก็วิ่งตามเรามาเลยใช่ไหมธัญญา
ใช่ค่ะ
โอ้ ฮะอะไรปะหัวเราะอะไร ป๊ามันไม่น่าหัวเราะนะตอนนี้มันน่ากลัวมากกว่านะมันกลัวตัวอะไรก็ไม่รู้
ที่พูดกันนะมันคือไอ้พันนี้หรือเปล่า
ฮะ ไอตัวฮะ เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยใช่ เฮ้ย ใช่ไหมน้องภพไอตัวนี้ใช่ไหมที่เราเห็นเมื่อกี้ ใช่ครับ
ใช่แน่ๆเลย
อ้าวนั่นไง อ้าว อ๋อ ป๊าป๊าเอง
ที่เราถือมาคงเป็นฝักใช่ไหมคะ
โอ้ ป๊าป๊าใช่ไหม
ป๊าป๊าเนี่ยแท้
โอ
ไม่อยู่เลยอัน
้ อ้าว
วิ่งกันทำไมล่ะ
ก็มันเหมือนตัวอะไรเนี่ยป๊าป๊า อ้าวแล้วป๊าป๊าจะใส่อย่างนี้ทำไมอะเวลาอยู่ที่ tent น่ะ
ก็น้ำมันเดือด
อ่ะ
น้ำมันเดือดมันเข้าหน้าก็เลยร้อน
โอ้ร้อนอ้าว
แล้วแดดมันก็ตกมันก็เลยเอาเนี่ยมาคลุมหัวเนี่ย
คลุมหัว เลยปิดหน้าโอ้โห โอ้โห ไอเราก็นึกว่าเป็นตัวอะไร น้องภพก็นึกว่าเป็นสิงโตตุ้งชี่ตุ้งชี่เนี่ยโอ้โห โอ้ยโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ก่อนแม่กลัวว่าจะมีมดโอ้โห ตกใจกันหมดเลย โอ้โหป้าเองเหรอเนี่ย ไหนไหนเอามาโชว์ให้ดูอีกทีดิ
ยังว่าอยู่ไม่เห็นกันทำไม
<laughs> เอาก็มันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออแต่แล้วป๊าป๊าก็ไปนึกออกอีกทีนั่นแหละก็ต้องถอดเนี่ยดูมานี่แหละ
อ๋อ <laughs> นั่นไงน้องภพกำลังเล่นรถอยู่ป้านี่ โหอย่างนี้เลยใช่เมื่อกี้นี่อย่างนี้เลยเนี่ยเหมือนมากอ่ะ โอ้โหดูดิถามเพื่อนๆดูสิว่าเหมือนไหมอ่ะ โอ้ยระวังระวังระวังป๊าป๊านั่งรถเลยเดี๋ยวน้องภพจะขี่เนี่ยคันนี้แหละ
อันนี้ดีกว่า
คันนู้นคันนู้น
อันนี้
โอ้โหคันยาวเลยเอาใครขับใครเป็นคนขับใครคนซ้อน ป๊าป๊าขับเหรอ
ดูกับพี่มันน้ำบางนั้นดูกับน้องทุกคน
โอ้โหท่าขี่รถ กระโดดลงรถไปแล้วคนซ้อนน่ะ ขึ้นคันไหนดีโอ้โหวันนี้รถเราเยอะมาก
น้องหมดคน
ป๊าป๊าอย่าตดนะเดี๋ยวคันหลังหงาย ตอนนี้นะคะที่ลานกระซิบจันนะคะเย็นแล้ว โอ้อากาศเย็นพระอาทิตย์กำลังทำท่าจะตกดินนะคะประมาณ5 โมงเย็นวิวดีดี สดชื่นจังเลย
ว้าว แม่คะหนูหิวแล้วเนี่ยกินมาม่า
โอ้กินข้าวกันไปตั้งนานแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้เวลามาม่าอีกมื้อหนึ่งแล้วใช่ไหมลูก <laughs> โอเค ครับ
หนูก็หิวแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาป๊าป๊าให้ไปต้มมาม่ากินที่ tent กันดีกว่า เดี๋ยวพี่พลไปด้วยเนาะไปที่ tent กันดีกว่าพี่พลไป นะไปที่ tent กันอ้าวนี่ไงป๊าป๊ารออยู่พอดีเลย ป๊าป๊าเมื่อกี้ธัญญากับน้องภพบอกว่าอยากกินมาม่าครับ เอ้าโอ้นี่ไงป๊าป๊าตั้งน้ำพอดีเลยโอ้โหตั้งน้ำมาม่า โอ้โห <laughs> ต้มน้ำต้มน้ำอยู่ป๊าป๊ากำลังต้มน้ำพอดีเลย
ป๊าป๊าก่อนดีกว่าแม่
ครับ รอป๊าป๊าเดี๋ยวรอแถวนี้ก่อนใช่ไหมรอป๊าป๊ากำลังต้มน้ำพอดีเลยยังไม่เดือด
โอ้ร้อนจังเลยอ่ะ เดี๋ยวหาอะไรจับก่อน
ฮะ มาม่าจะเสร็จแล้วป๊าป๊าบอกว่ามาม่าใกล้เสร็จแล้วครับ น้องภพเอาเพื่อนช้างไปเล่นกับพี่ธัญญารอมาม่าสุกใช่ไหมลูก เด็กๆมานั่งรอกันแล้วเหรอลูก โหรอมาม่ากันค่ะ
ขาแบบเลย
รอนั่งรอนั่งรอ
เฮ้ยผิดแล้วเฮ้ยผิดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เฮ้ย มือผี หนีกันเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า ที่ลานกระซิบจันทร์นะคะเช้าแล้วอากาศดีมากแล้วก็เย็นด้วยเมื่อคืนนะมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟัง ป๊าป๊าเห็นไฟตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเขาติดไว้พราวเลยไหมเยอะแยะเลย เราก็สงสัยว่าเอ๊ะคือนักท่องเที่ยวต้องมากาง tent แถวนี้ไงเนี่ยอย่างพวกเราก็กางตรงนี้เนี่ยเห็นไหมก็ทำไมเขาไม่มาติดแถวนักท่องเที่ยวใช่ไหมไปติดแบบตรงนู้นแบบถี่ยิบเลยอ่ะป๊าป๊าก็เลยถามเขา เขาก็บอกว่า
หมี
กันหมีทุกคน มีหมีด้วยจะต้องไปสอดแนมดูแล้วแหละ ไป ไหนเจอหมีเหรอ โอ้รถดำ <laughs> รถดำบรรทุกน้ำ เราอยากจะไปสำรวจดูว่าจะมีหมีจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเราเจอหมีเราทำยังไงลูก วิ่งดิครับ <laughs> ไปน้องภพลง อ๋อไอหมีเอาหนูไปเลี้ยงเลยเหรอครับ โอ้ โอ้ไม่เอาไม่เอา แล้วเขาเปิดทั้งคืนไหมหรือว่าจะ ทั้งคืนเลยใช่ไหมโอ้ยันเช้าเลยโอ้โหแม่ไม่เห็นเนี่ย นี่จะบอกว่าที่นี่นะ แถวเนี้ย คือป่าดงดิบหมดเลยป้า ดงดิบคือแบบมืด
ไม่มีใครอยู่ไม่มีคนอยู่
มีแต่สัตว์ป่าทั้งนั้นเลยช้างป่าหมีแล้วก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเสือก็มีนะ แนวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาสำรวจกันไหมว่าตรงไหนเป็นทางหมี โอ้พระอาทิตย์โผล่ในซอกไม้ <laughs> โอ้ใช่นี่ป๊าป๊า ตรงนี้นี่แหละดูแล้วอ่ะ จะเป็นทางหมีอ่ะ สุดเขตลานกลาง tent คือ ถ้าไปอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นทางเดินของเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็ อาจจะมีหมีมาทางนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดเราเจอหมีเราต้องทำยังไงอะลูก วิ่งครับ นี่ไงนี่ไงน้องภพตรงนี้น่าจะเป็นทางหนีน้องภพดูสิ อุ้ย ได้ยินเสียงอะไรกุกกุกกุกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไปแล้ว ไปแล้วน้องภพ โอ้ย โอ้ย มาได้ยินเสียงมันไหมล่ะ คำรามเลยอะ นี่ป๊าป๊าทำไข่เจียวหรือเปล่า มันถึงได้ยินได้กลิ่นอะไรปะปกติแล้วเนี่ยเสือหมีเนี่ยมันจะตามกลิ่นแรงๆอะ ป๊าทำไข่เจียวหรือเปล่าเมื่อเช้าอะ
เออ ใช่
โอ้มาม่าด้วยใช่ไหม
เออ
โอ้โหนี่ไง
กินแรง
นี่ไงมันตามกลิ่นไข่เจียวกับมาม่ามาได้เลย หลบกันหลังต้นไม้นี่หลังต้นไม้นี่หลบ ไม่ใช่อันนี้นี่โอ้โหต้นใหญ่เลย ฮะไหน หมอกฝั่งนู้นหมอกเยอะเลยอะน่ะ โอ้ย
มาแล้วมั้ง
มันไม่มาแล้วล่ะ เนี่ยมันมาแค่มาแล้วเหรอฮะ
ไหนอะ
ไหน อุ้ย อุ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย น้องภพทำไมมาบ่อยจังอะลูก ดูแล้วน้องภพชอบให้ป้าอุ้มวิ่ง อยู่ไหนอยู่ไหนมาอีกแล้วเหรอ อย่านะอย่านะแอบหลังต้นไม้ก่อน ขอดูหลังต้นไม้ก่อน
ไม่แล้ว
นั่นไหน
เฮ้ย
ไปไง
เฮ้ยป๊าป๊า มันถอยหลังมันเข้าป่าไปแล้ว เฮ้ยมันเข้าไปทางนู้นแล้ว มันถอยหลังมันเข้าป่าไปแล้ว สงสัยกลิ่นจะหายกลิ่นไข่เจียวกลิ่นมาม่ามันหายไปไง มันเข้าป่าไปแล้วลูก โอ้ย โอ้ยออกกำลังกายแต่เช้าเลย นู่นนู่นนู่นบ้านพักเจ้าหน้าที่เขาอยู่ทางนู้นนะคะ โอ้นี่ไงเขาถ่ายน่ารัก ถ้าเอามาถ่ายได้นี่น้องภพดูหน้าดิ เฮ้ยอันเนี้ย มันเล็กๆไงแต่มันจะเสียแล้วเปล่าเนี่ยเอาไว้ขนของได้เห็นไหม นี่ไงรถดำน้องภพอ่ะ
ห้ามปลา
ช้างป่า
ห้ามขับรถ
ห้ามขับรถ
ห้ามขับรถตรงนี้เดี๋ยวมันก็เจียบรถ
ใช่มันก็เกียบรถเอา
แบบนี้นี่มันก็เป็นแบบนี้ค่ะแม่
ขาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมันก็จะเหยียบรถเอาสิเนาะ
ใช่
อืม เราต้อง
พี่เราก็ต้อง ไปแอบนะดิน
ไปแอบในเต็นท์
แอบในเต็นท์กันจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำไข่เจียวอะไรนะเราไม่มีกลิ่นรบกวนนะเมื่อกี้มันเป็นละครสั้นนะคะมันเป็นละครที่เราสนุกสนานนะคะไม่มีไข่จงไข่เจียวอะไรใดๆนะคะไม่มีกลิ่นควันอะไรทั้งนั้นนะเราทำตามกฎของที่นี่นะคะไปที่ไหนเราก็ไม่ทำหรอกเพราะว่าเราขี้เกียจก่อไฟมากเลย
เราจะมีแค่ต้มมาม่าแค่
จะต้มมาม่ากันเท่านั้นเองนะคะ
หมีก็ไม่มีจริงนะครับ
หมีไม่มีไม่มาอันนี้เมื่อกี้เป็นเอฟเฟกต์
เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดไฟส่องเฉยๆนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่เขาเปิดไว้ คือว่ามันมีหมีไงเขาก็รู้ว่าบริเวณนี้มันมีสัตว์อะไรบ้างเขาก็ป้องกันเอาไว้ไง แต่มันไม่ใช่จะมาตลอดกันหรอกตรงนู้นเป็นทางช้างส่วนฝั่งนู้นเป็นทางหมี <laughs> คือธรรมชาติจริงๆอ่ะมันคือป่าดงดิบไงที่ยังไม่มีมนุษย์เข้าไปรุกล้ำมันคือธรรมชาติไงเราต้องการแบบนี้ไงเลยก็เหมาลานกันไปนะคะวันนี้นะคะเหมาลานกันไปค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแอ่งเนี่ยเรายังไม่ลงจากรถเนาะเพราะเรากลัวสัตว์ป่านะ เราก็เลยถ่ายจากในรถเลยมันเป็นแอ่งเหมือนเป็นแหล่งหากินของช้างเลยอ่ะ อันนี้เราสันนิษฐานนะเราเดาว่ามันเป็นดินโป่งเป็นอะไรเงี้ยที่ช้างมันมาล้วงมาหากินนะคะ ตรงนี้นะ นี่น้องพบดูเลย
เว้ย
โอ้ยเต็มหน้า น้องพบดูสิลูก
เทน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 
แทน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 ไม่กล้าเดินลงไปกลัวเดี๋ยวจะมีสัตว์
เทน
แต่สัตว์ป่าเยอะจริงๆนะมีหมีมีช้างนะตรงเนี้ย ถึงจุดผาคอยเธอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เราจะถ่ายรูปกันหน่อย โอ้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะถึงแล้ว จุดที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ช้างมันลงมาหาน้ำเนาะดูแล้วไม่ใช่ช้างอย่างเดียวอะสัตว์ป่าดูแล้วอะ สัตว์ป่ามาหาน้ำกินตรงนี้นะแต่ส่วนใหญ่มันจะออกมากลางคืนไหม กลางวันก็อาจจะมาช้างจะลงมาเล่นน้ำเนาะ ดูสภาพแล้วมีขี้ช้างด้วยเนี่ย หนูมีนกป่าเยอะแล้วก็ปุดเหรอ กระปุดตาแดงน้ำแห้งก็ตายอะเหรอ เอาเดี๋ยวตอนนี้นะเราจะไปฝั่งนู้นกันบ้างนะ ไปเดินดูเนินนู้นนะ ไปเลย เฮ้ยตอนนี้เราได้ยินเสียงอะ เสียงเหมือนสัตว์ป่า เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนเนินข้างหน้านู้น ตรงนู้นนะคะ นี่ไงเขาเขียนป้ายเตือนไว้ด้วย ระวังสัตว์ป่านี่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 สุดเขตลานกลางเต็นท์นี่ไงเขาให้แค่นี้จริงๆป้าเดินไปชมวิวได้นะ แต่ตรงนี้เขาไม่ให้กางแล้ว ระวังสัตว์ป่า โอ้โห สูงมาก นี่ตรงนี้เราอยู่จุดที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะ ดูสิ ได้ยินอีกแล้วไหม ได้ยินอีกแล้วเนาะ เสียงช้างอ่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เองอ่ะ เราจะทำยังไงดี เราจะหนีไหมอ่ะ กลัวเป็นช้างป่านะ เสียงไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนสิ แอบดู แต่ทุกคนอย่าเสียงดังนะ
Okay.
แอบดูนะอย่าเสียงดังนะลูกไป ดูทางนี้กัน น้องภพเห็นอะไรไหมอะลูก อะไรนะลูก ฮะ ไหน มาสิ มาสิ น้องภพ น้องภพชี้แล้วเห็นแล้วอะ ไหนน้องภพเห็นอะไรลูก ไหน เห็นอะไรคะ ไหน เอ้า นี่ไง ช้าง เฮ้ย ที่เราได้ยินเสียงเมื่อกี้หรือเปล่า เรารีบเก็บเร็วรีบเก็บเร็วน้องภพ นี่นี่นี่ ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นเส้นทางช้างนะ เส้นทางช้างป่าเนี่ย น่าจะใช่เลยเนี่ย นี่ แล้วเขาก็กั้นไว้ตรงนู้นน่ะ กั้นไว้คือว่ามันก็น่าจะอยู่ได้แถวแถวเนี้ย แถวเนี้ย ช้างตัวนี้เป็นเพื่อนกับเราได้ใช่ไหมน้องภพ ใช่ไหม เพราะมันตัวเล็ก แล้วมันก็เป็นแค่ตุ๊กตา อุ้ย แต่อย่าให้ช้างป่ามาจริงๆนะ <laughs> ไหนน้องภพ โอ้น้องภพได้ช้างแล้ววิ่งเลย อ้าวได้เพื่อนช้างแล้ววิ่งหนีแล้ว ไปแล้ว พาเพื่อนช้างกลับเต๊นท์แล้ว เต็นท์เราอยู่ไหนลูก เออ ใช่อยู่ตรงนั้นไง ได้ช้างมาเป็นเพื่อนเล่นแล้ววันนี้ <laughs>